สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะฮะ มาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกัน อ่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำการหาเหรียญ Litecoin นะสำหรับใครที่เป็นสายคริปโตก็มาหาด้วยกันได้ หรือใครที่ยังไม่เคยทำในของเว็บไซต์นี้ก็มาทำได้นะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ใครที่จะสมัครก็สามารถสมัครได้กดลิงก์มาเลยนะฮะ หรือใครที่ทำอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ หรือจะดูก็ได้นะขั้นตอนในการทำงานต่างๆ ในของเว็บไซต์ฟรี Litecoin ตามนี้นะครับ ก็จะเป็นในการหาเหรียญคริปโตแล้วเนาะ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเรากดลิงก์มาแล้วมันก็จะมีในของให้เราทำการลงทะเบียนหรือว่าลงชื่อเข้าใช้ ก็คือให้เราทำการใส่อีเมลของเราเข้าไปที่ยังใช้อยู่ในณปัจจุบัน และให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ ส่วนรหัสผู้อ้างอิงนี้ถ้ากดลิงก์มาแล้วมันก็จะมีให้เราใส่ มันก็จะใส่มาให้เราอยู่แล้วแหละ ถ้าเรากดลิงก์มาแล้วนะฮะ ส่วนที่อยู่การถอนนี้ก็จะเป็นของลิงก์กระเป๋าหรือก็คือลิงก์ address นะฮะ ลิงก์ address นั่นแหละเออ มันก็จะ ให้เราเอามาใส่เพื่อทำการถอนอ่ารับเงินเข้าในกระเป๋าของเรานะฮะ อันนี้ถ้าใครไม่เข้าใจ ก็ไปดูคลิปวิธีในการสมัครได้นะ ผมได้ทำเอาไว้ให้แล้ว ส่วนคลิปวิธีในการสมัครต่างๆเนาะ ผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับ อ่าต่อไปให้เราแก้แคปชั่นแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้มีแค่นี้นะฮะ อ่ะกดไปตรงที่สามขีดข้างบนนี้ อ่าเดี๋ยวเข้าสู่ระบบกันเลยดูว่าการทำงานขั้นตอนต่างๆ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ทำการ ใส่อีเมลที่เราได้ทำการตั้งเอาไว้และรหัสผ่านที่เราที่ทำที่ได้ทำการตั้งเอาไว้ แก้แคปชั่นลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ พอเราทำการกดเข้ามาแล้วนะฮะในของเว็บไซต์ก็มีหน้าตาประมาณนี้แหละมันไม่ได้ยากนะ ให้เราทำการเคลมหรือก็คือมาเคลมทุกๆหนึ่งชั่วโมงนั่นแหละ ให้เรามาเคลมนะครับ ถ้าเราเคลมได้เลขตัวนี้เราก็จะได้เหรียญรับเหรียญ Litecoin ซาโตชิประมาณนี้ก็ตามนี้เขาจะมีเขียนไว้อยู่นะครับ นี่ตารางของเขานะฮะนี่ ตรงนี้เลย ก็ไม่ได้ยากนะ ซึ่งการเคลมของเขาก็คือนี่จะมีเวลาให้เราเคลมประมาณทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะเมื่อกี้ผมเคลมไปแล้วนะฮะแล้วก็ต้องรออีกหนึ่งชั่วโมง ก็คือมันจะมีช่องอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวเลขภาษาอังกฤษนะครับ ให้เราใส่ เข้าไปนะ ให้เราใส่ลงในของ ช่องตรงนี้นะฮะ ให้เราใส่เข้าไป และให้เราทำการกด เมนูเนาะ มันจะมีอีกเมนูนึงอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ สีเขียวตรงนี้ให้เรากดยืนยันเข้าไปได้เลยนะ กดยืนยันเข้าไป ถ้าถูกก็เราก็จะได้รับเหรียญซาโตชิของ Litecoin นะ ว่าเราได้ประมาณเท่าไหร่เราก็จะได้นะฮะเขาจะมีเขียนไว้อยู่นะฮะ หลักๆมีประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาในของ เมนูสามขีดข้างบนนี้ได้เลย นี่อ่าส่วนของใครที่เป็นภาษาอังกฤษและอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ กดจากเมนูสามจุดข้างบนนี้ ที่ผมขีดเอาไว้ให้นะ แล้วก็หาคำว่าแปลภาษานะฮะ กดเข้าไปได้เลย พอมาแล้วมันก็จะเป็นภาษาไทยนะ อันนี้ต้องมาในของเบราว์เซอร์ Google Chrome เท่านั้นนะ เบราว์เซอร์อื่นมันจะใช้ไม่ได้นะ ต้องมาในของ Google Google Chrome เท่านั้นนะฮะ อ่ะ เมนูเมื่อกี้ที่เราทำก็คือเมนูบ้าน คือเมนูหลักเนาะ เดี๋ยวเรามาในของเมนูการคูณกันเลยดีกว่า ซึ่งเมนูนี้ ก็แนะไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่นะ เพราะมันมันค่อนข้างเสี่ยงนะฮะ ก็คือมีโอกาสเสีย ห้าสิบ อ่า ได้ ห้าสิบ เลย นะฮะ ก็อันนี้ผมจะลองทำให้ทุกคนดูแล้วกัน คูณสองนะครับ เดิมพันเหรียญประมาณนี้ คูณสองนี่เดิมพันเหรียญยี่สิบนะ เดิมพันต่ำ ถ้าต่ำกว่า ห้าพัน เราเดิมพันต่ำ ต่ำกว่า ห้าพัน เราจะได้ แต่ถ้าเราเดิมพันสูง อ่า ได้สูงกว่า ห้าพัน เราได้ แต่ถ้าต่ำกว่า ห้าพัน เราก็จะเสียนะ ก็คือตรงนี้เดิมพันต่ำนะฮะ เดิมพันต่ำปุ๊บ นี่ แล้วมันได้เลขสูงอ่ะ เออ สูงกว่า ห้าพัน อ่ะ เราก็เสียนะฮะ อ่า เดี๋ยวคูณสองอีกที่นึง อ่า เดิมพันต่ำอีกรอบนึง โอเค ได้ละ นี่ ก็ถ้ามันได้ก็จะเป็นสีเขียวตามนี้นะครับ อันนี้เมนูนี้ไม่ค่อยอยากให้ทำเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างเสี่ยงเนาะ ถ้าไม่ได้ก็เสีย ถ้าได้ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาในของเมนูต่อไปกันเลย เมนูได้รับตรงนี้ ซึ่งเมนูนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ จริงๆมันก็แค่เป็นดอกเบี้ยสำหรับที่เรามีเหรียญเอาไว้ในของ อ่า ในของเว็บไซต์ Litecoin นี้นะฮะ ดอกเบี้ยของเขาก็จะเป็นของ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้รับดอกเบี้ย ซึ่ง จะมีในดอกเบี้ยรายวันและก็ดอกเบี้ยรายปี ตรงนี้นี่ ดอกเบี้ยรายวัน ดอกเบี้ยรายปี เขาคำนวณจากเหรียญที่เรามีอยู่นะ ซึ่งผมมีเหรียญประมาณนี้นะครับ ในณปัจจุบันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ อ่า ซาโตชิ Litecoin ประมาณนี้นะ เขาจะคำนวณดอกเบี้ยให้เราตามนี้นะครับ ว่าเราจะได้ประมาณเท่าไหร่ ถ้าเราเก็บเหรียญยิ่งเยอะ เราจะได้รับดอกเบี้ยยิ่งเยอะนะฮะ อืม หลักๆก็มีประมาณนี้ ส่วนเมนูพวกนี้ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ ต่อไปเมนูในการเชิญเพื่อนสำหรับใครที่อยากแนะนำเพื่อนมาทำด้วยกัน อ่า เชิญเพื่อนมาทำด้วยกันก็เชิญเพื่อนได้ ไปตรงที่ผู้อ้างอิง ซึ่งมันไม่ได้ยากนะ ในของเว็บไซต์เนี่ยมันทำง่ายมากนะฮะ แค่มาเคลมทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมาเคลมแค่นั้นนะฮะ อืม มีแค่นี้จริงๆ มันไม่ได้ยากเลยนะฮะ นี่มาแล้ว แล้วก็จะมีในของลิงก์ในการเชิญเพื่อนของทุกคนอยู่ตรงนี้กันเลยนะฮะ นี่คัดลอกไปได้เลยนะสำหรับใครที่จะเชิญเพื่อนนะฮะ ส่วนรหัสอ้างอิง ผู้อ้างอิงก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะ ข้างหลังนี้นะฮะ ข้างหลัง อืม ตรงนี้กันเลยนะครับ อ่า จริงๆเรากดลิงก์มาแล้วมันก็จะมีการใส่ให้เราโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าของใครไม่มีก็เอาไปใส่ได้นะฮะ ตรงนี้นะ ก็คือของผมอยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง อ่า หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะฮะ แปด ห้า เจ็ด หก อ่า ตรงนี้ สำหรับใครที่ไม่มีก็ไปใส่ได้นะฮะ นะ หลักๆเราเราประมาณนี้กันเลยนะของเมนูในการเชิญเพื่อน ส่วนใครที่จะทำการถอนเหรียญคริปโตเอาไปแลกเป็นเงินก็สามารถถอนได้ นี่เมนูในการถอนอยู่ตรงนี้นะครับ ถอนเงินนะฮะ ก็คือเหรียญคริปโตหรือว่าเหรียญซาโตชิของเราเนี่ยแหละ มันจะอยู่ข้างล่างนี้นะ เหรียญ Litecoin นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมมีอยู่ประมาณนี้นะฮะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปตรงทำการถอนกันเลยเนาะ กดเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ อืม เขาจะมีให้เราถอนขั้นต่ำอยู่ที่ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ซาโตชิ Litecoin ถ้าเราจะถอนทั้งหมดเราก็กดจากเมนูนี้ได้นะ กดเข้าไปปุ๊บ นี่ถอนทั้งหมดนะฮะ แปลเป็นภาษาไทยได้ตามที่ผมบอกไว้เลย ก็จะได้เหรียญประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอาไปคำนวณดูว่าผมจะได้ประมาณกี่บาทนะฮะ อืม แล้วก็ทำการแก้แคปชั่น แล้วก็ถอนได้เลย ถ้าเราได้ทำการเอาลิงก์ address ของเรามาทิ้งแล้ว หรือก็คือลิงก์กระเป๋าที่เรารับเงินนั่นแหละ ทิ้งมาแล้วมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ส่วนใครที่จะแก้หรือว่าจะเปลี่ยนลิงก์กระเป๋าในการรับเงินของเราก็เปลี่ยนได้นะ กดไปตรงที่สามขีดนะฮะ มาตรงที่ประวัติโดยย่อเนาะ ให้เรามาตรงนี้ กดเข้าไป ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ นี่ เราก็จะโผล่มาในของหน้านี้ เลื่อนมาข้างล่าง เลื่อนมาข้างล่าง นี่ ลิงก์กระเป๋าของเราจะอยู่ข้างล่างนี้นะฮะ ถ้าใครจะเปลี่ยนก็ทำการลบแล้วก็เปลี่ยน แล้วมันจะมีเมนูในการยืนยันอยู่ข้างล่างให้เรากดเข้าไป เลื่อนไปข้างล่างมันจะมีเมนูนะ จะเห็นอีเมล แล้วก็เมนูในการยืนยันให้เรายืนยัน มันก็จะเปลี่ยนนะครับ และถ้าเราไปยืนยันในในของอ่าอีเมลอีกครั้งหนึ่งก็คือเขาจะส่งข้อความมาในอีเมลอ่ะ ให้เราไปยืนยันตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จะทำการเปลี่ยนเป็นกระเป๋าในการรับเงินเป็นที่เรียบร้อย มีแค่นี้นะฮะ มันไม่ได้ยาก ส่วนใครที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็ไปดูคลิปวิธีในการถอนได้นะ หรือว่าในการสมัครได้ผมได้ทำเอาไว้ให้แล้วในส่วนขั้นตอนนี้ นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจไปดูได้นะฮะ อ่าและหลังในของเว็บไซต์นี้ก็มีเพียงแค่นี้นะ การทำงานไม่ได้ยากอะไรเลยง่ายมากนะครับ แค่เรามาเคลมทุกๆหนึ่งชั่วโมงแค่นี้อืม ว่างเมื่อไหร่มาเคลมเมื่อนั้นก็ได้นะฮะ โอ้ มันไม่ได้ยากเลย เดี๋ยวเราเอาไปคำนวณดูนะครับว่าผมได้เหรียญมาประมาณนี้ เอาไปคิดได้ประมาณกี่บาทนะฮะ มาในของกระดานเทรด Bitkub หรือกระเป๋า Bitkub นะครับ ผมจะใช้กระเป๋านี้ในการรับ เงินหรือว่ารับเหรียญคริปโตนะฮะ ถ้าคิดเป็นเงินนะ ก็ทำการขายเนาะ ราคาในณปัจจุบันก็คือ สามพันหกร้อย บาทนะฮะ ถ้าคิดเป็นเงินดูว่าได้ประมาณกี่บาทนะ อ่า เราคล่อมมาแล้ว ในของเหรียญเมื่อกี้มา จะได้ แปดสิบห้าบาทจุดสี่สิบเจ็ดสตางค์นะฮะ ก็ถือว่าได้อยู่นะ หาฟรีนะ เออ ถือว่าได้อยู่นะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการเติมเนาะ มันหาฟรีล้วนๆนะฮะ มันก็ได้ ในของเว็บไซต์นี้จ่ายนะ จ่ายจริงแน่นอนนะ ในณปัจจุบันนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะฮะ ถือว่าหาฟรีก็ยังได้นะ ได้น้อยเดี๋ยวก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเก็บสะสมไปเรื่อยๆ เราก็ได้เยอะนะฮะ นี่ตรงนี้กันเลย นี่ อันนี้คืออันที่ผมเก็บสะสมมานะครับได้ประมาณหนึ่งร้อย เก้าสิบหกบาทเมื่อก่อนราคามันขึ้นจนถึง แปดพัน บาทเลยนะต่อหนึ่งเหรียญนั่นแหละเออแต่ว่าตอนนี้ราคามันร่วงมานะฮะก็ถือว่ามีขึ้นมีร่วงเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งขึ้นช่วงหนึ่งราคาร่วงนะฮะแล้วแต่ว่า เราจะขายช่วงที่ราคามันขึ้นเยอะๆได้หรือเปล่าแค่นั้นนะครับนะ ในวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันสำหรับใครที่สนใจหาเหรียญ Litecoin ฟรีๆจากในของเว็บไซต์ฟรี Litecoin นี้ สมัครได้เลยลิงก์วิธีในการสมัครทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนะครับผมทิ้งเอาไว้ให้แล้ว ยังไงวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก money PS ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ